รักเขยะ อัตโนสาทุง ละวนังโลนตังยถา พึงรักษาความดีของตนไว้เสมือนเกลือรักษาความเค็ม พึงรักษาความดีที่ก่อเกื้อ ให้เหมือนเกลือรักษาเค็มเต็มคุณค่า ดีที่ทำนำสุขทุกเวลา ทั้งชาตินี้ชาติหน้า ผาสุขจริง ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟัง ที่กำลังติดตามรับฟังคลื่นสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติ จังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ <coughs> FM 88.5 และความถี่ 102.0 Mhz ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะประจำวันเสาร์นี้ ก็มาพบกับอาตมาภาพพระมหา Abhisit Thitavannō ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ้านสวนเหมือนเดิม ซึ่งบรรยากาศช่วงนี้ก็ร้อนสลับฝน ท้องฟ้าแปรปรวน ก็เป็นเรื่องของธรรมชาติ หลายท่านก็คงเข้าใจ <laughs> เพราะบางท่านนี่อยู่มาหลายฝนแล้ว พูดง่ายๆก็คืออายุมาก <laughs> อายุยืน คนฟังสถานีวิทยุ 88.5 เนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่มีธรรมะธัมโม ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม พุทธภาษิตเบื้องต้นก็บอกว่า พึงรักษาความดีเหมือนเกลือรักษาความเค็ม แต่เราจะเปรียบเทียบกับอย่างอื่นก็ได้ เป็นการอุปมาอุปไมย อันนั้นเรื่องของชีวิต ว่าทำความดีก็เป็นเรื่องดี <laughs> วันนี้ก็จะพูดถึงธรรมะต่อจากอาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วนั้นได้กล่าวไปตอนที่นิมิตแห่งสมาธิคืออะไร พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า เมื่อเห็นรูปนี้อย่าให้เกิดความยินดียินร้าย ฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรสก็เหมือนกัน แต่บางครั้งเนี่ย รูปที่เห็นก็ ทำให้เราเกิดความพอใจบ้างทำให้เกิดความไม่พอใจบ้าง รูปที่เห็นแล้วพอใจเช่นความสวยงามของธรรมชาติ รูปดอกไม้รูปสีสันต่างๆที่ดูแล้วชื่นตาชื่นใจ แต่รูปที่ไม่พอใจเช่น เห็นศัตรูหรือว่าสัตว์ร้าย จะมาทำร้าย อย่าว่าแต่สัตว์ร้ายเลยบางครั้งเราเดินทางไปไหนๆบ้านไหนที่หมาดุสุนัขดุ เราก็ไม่ค่อยยินดีในรูปนั้น นี่ประสบการณ์ตรงบางทีไปเจอ สุนัขพันธุ์พิทบูล บางคนบอกว่ามันน่ารักนะตัวอ้วนๆ <laughs> จ้ำม่ำ แต่จริงๆแล้ว สุนัขประเภทนี้สายพันธุ์นี้เนี่ย ถ้าเลี้ยงไม่เป็นเลี้ยงไม่ดีก็อันตรายถึงชีวิตได้นะ ที่เป็นข่าวก็ กัดเด็กเสียชีวิต ก็จำนวนมากแล้ว แต่คนที่รักก็บอกว่า ถ้าเลี้ยงเป็นเนี่ยมันก็จะไม่กัด แล้วอีกอย่างก็บอกว่ามันอยู่ที่สายพันธุ์ด้วย มีสายพันธุ์ดุกับสายพันธุ์ไม่ดุ เนี่ย ส่วนสัตว์บางประเภท ไม่เกี่ยวกับสายพันธุ์ ถ้าเห็นแล้วก็ทำร้ายคนได้ตลอดเวลา เช่นอะไร เช่น งูหรือแมลงป่อง อะไรต่างๆถ้าเราไปเข้าใกล้ถ้ามันตกใจมันก็จะ ทำร้ายได้ทันที คนก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ชอบ เมื่อเห็นรูปสัตว์ร้าย อย่างที่กล่าวว่านิมิตแห่งสมาธิเนี่ย ก็ปรากฏอยู่ในอุเทศบาลีเหมือนกัน อย่างที่กล่าวว่าถ้าไม่สำรวมแล้วเนี่ย บาปอกุศลหรืออภิชฌาและโทมนัส ก็จะท่วมทับเอา ท่วมทับก็คือ มาปรากฏ ที่จิตของเรา การดมกลิ่น การฟังเสียงการสัมผัสก็เหมือนกัน นี่คือ สิ่งที่เราต้องพบเจอแต่เมื่อพบเจอแล้วจะวางจิตวางใจอย่างไรนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ ตรัสสอนเอาไว้ คราวหนึ่งพระพุทธองค์ได้สนทนากับท้าวสักกะ ท้าวสักกะก็คือพระอินทร์ ตรัสว่าพระองค์ผู้ปราศจากทุกข์ ภิกษุปฏิบัติอย่างไร จึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อสำรวมอินทรีย์ นี่ท้าวสักกะทูลถามพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ก็ตรัสตอบว่า ดูก่อนจอมเทพ เรากล่าวว่า รูปที่เห็นได้ด้วยตา เสียงที่ฟังได้ด้วยหู กลิ่นที่ดมได้ด้วยจมูก รสที่ลิ้มได้ด้วยลิ้น โผฏฐัพพะที่กระทบได้ด้วยกาย และธรรมที่รู้ได้ด้วยใจนั้นๆ ควรเสพก็มี ไม่ควรเสพก็มี นี่คือ ตรัสกับท้าวสักกะพอยกตัวอย่างเรื่องของรูป และท่านก็สนทนาต่อว่า ข้าแต่พระองค์ ถ้าครั้นั้นข้าพระองค์เข้าใจเนื้อความนั้นแล้ว เข้าใจอย่างนี้ว่า เมื่อบุคคลเสพกับรูปอันเห็นได้ด้วยตา ชนิดใดแล้ว อกุศลเจริญขึ้น ส่วนกุศลกลับเสื่อมไป รูปชนิดนั้นบุคคลไม่ควรเสพ และเมื่อบุคคลเสพกับรูปอันเห็นได้ด้วยตา รูปชนิดใดนั้น อกุศลเสื่อมไปแต่กุศลเจริญขึ้น รูปชนิดนั้นบุคคลควรเสพ ข้าพระองค์ทราบเนื้อความที่พระองค์กล่าวแล้วโดยพิสดารหมดความสงสัยเคลือบแคลงแล้วอย่างนี้แหละ ญาติโยมก็เข้าใจได้ง่ายนะ รูปอะไรก็ตาม เสียงกลิ่นรสอะไรก็ตามที่เราเสพหรือว่าเราเกี่ยวข้องแล้ว เป็นไปเพื่อกุศล เป็นไปเพื่อความดีนั่นเอง รูปนั้นก็ควรเกี่ยวข้องได้ ส่วนรูปเสียงกลิ่นรสอะไรที่เราเกี่ยวข้องแล้วกิเลสเกิดขึ้น เป็นไปเพื่อบาปอกุศลรูปนั้นก็ ไม่ควรเสพหรือไม่ควรเกี่ยวข้องด้วย ในอรรถกถาเนี่ย ในอรรถกถาของสักกปนสูตรวรรณนา สุมังคลวิลาสินี แห่งพระบาลีก็อธิบายขยายความได้ว่า คำว่ารูปชนิดนั้นไม่ควรเสพ เป็นคำกล่าวโดยย่อ แต่ถ้าจะกล่าวโดยคำพิสดารก็คือเมื่อได้เห็นรูปใด กิเลสเช่นราคะได้เกิดขึ้น รูปนั้นไม่ควรเสพ คือไม่พึงแลดู แต่รูปใดเมื่อบุคคลเห็นอยู่ อสุภสัญญาปรากฏขึ้น หรือความเลื่อมใสเกิดขึ้น หรือได้สัญญาอย่างอื่นๆ เช่นสัญญาว่าไม่เที่ยง รูปนั้นควรเสพ สิ่งใดแม้จะวิจิตรด้วยอักขระและพยัญชนะ คือมีความไพเราะและมีความถูกต้อง แต่เมื่อฟังอยู่ราคะเกิดขึ้น เสียงนั้นไม่ควรเสพ นี่คือ อาศัยอรรถอาศัยธรรมนี้ก็ทำให้เราเข้าใจ เหมือนยกตัวอย่างที่มีเรื่องเล่าว่า เพลงขับของนางทาสีคือผู้หญิงรับใช้ที่กำลังตักน้ำอยู่ เมื่อฟังอยู่ความเลื่อมใสเกิดขึ้น หรือนิพพิทาญาณดำรงอยู่ เสียงนั้นควรเสพ เมื่อเขาดมกลิ่นใดอยู่ราคะเป็นต้นเกิดขึ้น กลิ่นนั้นไม่ควรเสพ นะ เสียง นี่อย่าง รายการ ของสถานีเนี่ย ช่วงธรรมะก่อนนอนท่านอาจารย์พระครูศาสนกิจจาธรท่านจะมี ไตเติ้ลของรายการ เป็นเพลงประจำ ฟัง ประมาณว่า ฉันก้มลงกราบภาคพื้นพระสตาถึงองค์พระศาสดาผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานทำใจให้สงบค้นพบสุขอันสราน ทุกภัยสิ้นแล้วอะไรบ่วงมาร เนี่ยประมาณนั้นแหละ <laughs> ถ้าเสียงอย่างนี้นี่ควรเสพหรือฟังได้ เพราะเป็นไปเพื่อ ความสบายใจที่ แช่มชื่นใจที่นึกถึง พุทธบารมีหรือว่า ลักษณะพุทธคุณของพระพุทธเจ้า องค์พระศาสดาผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วก็ทำใจให้สงบ ค้นพบสุขอันสราน นี่เสียงนี้ควรเสพ ในเรื่องอื่นๆก็เหมือนกัน กลิ่นรสสัมผัส ในลักษณะเดียวกันก็ ใช้ปัญญาในการพิจารณาได้ เอาละ ทีนี้จะกล่าวต่อว่า เมื่อเราปฏิบัติได้เต็มที่ เช่นการฉันอาหารก็ดีรับประทานอาหารก็ดี เรามีความสำคัญว่าปฏิกูลในอาหาร ก็แสดงว่ากำลังปฏิบัติเพื่อก้าวสู่อริยภูมิ โดยอาศัยกำลังกาย ที่เริ่มด้วยการลิ้มรสนั้น เหมือนอะไร เหมือนเปรียบเทียบว่า ศิวะสามเณรเนี่ยผู้เป็นหลานของพระมหาศิวะเถระ เมื่อบริโภคอยู่ กิเลสก็สิ้นไปสิ้นไป รสชนิดนี้ควรเสพ เมื่อบุคคลสัมผัสโผฏฐัพพะอันใดอยู่ ราคะเกิดขึ้น โผฏฐัพพะนั้นก็ไม่ควรเสพ ส่วนโผฏฐัพพะชนิดใดเมื่อบุคคลสัมผัสอยู่ การสิ้นไปแห่งอาสวะย่อมมี เช่นการสัมผัสของพระเถระทั้งหลาย มีพระสารีบุตรเป็นต้น ความภาคเพียรก็เป็นอันว่าได้ประคับประคองด้วยดี และสัตว์ผู้เกิดภายหลังก็เป็นอันว่า ได้รับอนุเคราะห์จากท่าน โดยถือเอาท่านเป็นตัวอย่างโผฏฐัพพะนี้ก็ควรเสพ ในพระพุทธศาสนาของเราเนี่ย พระเถระหลายๆรูปมีความเพียรมากนะ การ ทำความเพียรโดยไม่นอน แต่ไม่ใช่ว่าไม่พักผ่อนหรือหลับเลยนะ พักผ่อนหลับแต่อยู่ในอิริยาบถนั่ง ไม่เหยียดหลังหรือนอนบนเตียงเนี่ย มีหลายรูปเหมือนกันเช่น พระสารีบุตรนี่ท่านไม่นอนเตียงประมาณ30ปี พระมหาโมคคัลลานเถระก็ประมาณ30ปีเหมือนกัน ส่วนพระมหากัสสปะเถระนี่ ไม่นอนเตียงเลย120ปี พระอนุรุทธเถระประมาณ55ปี พระภัททิยเถระ30ปี พระโสนเถระ18ปี พระรัฐบาล12ปี พระอานนท์นี่15ปี พระราหุล12ปี พระปากุละ80ปี ส่วนอีกรูปหนึ่งอีกองค์หนึ่งก็คือว่า ทำได้ยิ่งยวดมาก คือท่านพระนาลกะ ไม่เหยียดหลังบนเตียงเลยจนกระทั่งวันปรินิพพาน นะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย จะมองว่าแปลกก็ได้ไม่แปลกก็ได้นะ หากเราลอง ศึกษา เรื่องราวความจริงของมนุษย์นี่คนอินเดีย ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ ที่ปฏิบัติเป็นโยคี ออกบวช แล้วก็ ทรมานตนเนี่ยปัจจุบันก็ยังมีอยู่บางคนก็ ยืนทั้งปีไม่นอนเลยก็มี คือไม่ใช่ว่าไม่นอน หลับนั่นแหละแต่ว่ายืนหลับ เนี่ยก็ คงไม่แปลก <laughs> ปัจจุบันก็ยังเห็นว่าคนทำได้อยู่ ส่วนพระเถระที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย ท่านทำเพื่อกำจัดกิเลส นะทำแล้วก็ทำได้สำเร็จ เราจะเอาเป็นแบบอย่างก็ได้ เราไม่ต้องถึง10ปี20ปี30ปีนะ <laughs> ลองดูสัก วันสองวันก็ได้ <laughs> ว่าเป็นยังไง เมื่อบุคคลประกอบอยู่ซึ่งธรรมารมณ์นี่อันรู้ได้โดยมโนวิญญาณ ราคะเกิดขึ้นหรืออกุศลเกิดขึ้นเช่นอภิชฌา ก็ ขึ้นชื่อว่าทรัพย์และอุปกรณ์ มาเป็นทรัพย์ ของเรา ธรรมารมณ์ชนิดนั้นไม่ควรเสพ ส่วนธรรมารมณ์เหล่าใดที่เป็นไปด้วยอำนาจเมตตา เช่น ปากใต้เรานี่จะมีคำกล่าวแผ่เมตตาว่า สัพเพสัตตาสตาหุนตุอเวราสุขชีวิโน ขอปวงสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกัน เป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกตังพุญญปลังไมหังสัพเพภาคีพวันตุเต ขอสัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันข้าพเจ้าบำเพ็ญแล้วนั้นเถิด นี่แสดงว่า จิตธรรมารมณ์ประกอบด้วยอำนาจเมตตา ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้เป็นสุขเป็นสุขไม่มีเวร เนี่ยอย่างเนี้ย ธรรมารมณ์ชนิดนี้ควรเสพ มีเรื่องเล่าอีกว่า ดังได้สดับมานะในวันจะเข้าพรรษาพระเถระสามรูปทำกติกากันว่า จะไม่ตรึกในอกุศลวิตกทั้งหลายมีกามวิตกเป็นต้น ครั้นถึงวันออกพรรษาแล้ว พระเถระผู้แก่ถามพระเถระหนุ่มว่า ในไตรมาสนี้เธอได้ยอมให้จิตของเธอแล่นไปในที่มีเขตเท่าไหร่ รูปที่หนึ่งตอบว่า กระผมไม่ยอมให้จิตแล่นออกไปนอกบริเวณรั้วเลย คือรั้ววัดรั้ว ที่จำพรรษานะไม่ให้จิตส่งไปนอกรั้วแต่จะคิดก็คิดอยู่ในบริเวณวัดรั้ววัด รูปที่สองตอบว่า กระผมไม่ได้ยอมให้จิตแล่นออกไปนอกกุฏิที่อยู่ แสดงว่าใกล้เข้ามาอีกบังคับจิตได้ดี <laughs> คือไม่แม้กระทั่งว่าในบริเวณรอบวัดนี่ไม่คิดถึงเลย ไม่คิดถึงบริเวณรอบวัดเลยอยู่แต่ในกุฏิคิดถึงในกุฏิ นะอยู่ในกุฏิ เมื่อพระเถระหนุ่มถามท่านว่า ท่านล่ะ เป็นอย่างไรบ้าง ท่านจึงตอบว่าแน่เธอ ฉันไม่ได้ยอมให้จิตแล่นออกไปภายนอกขันธ์ทั้งห้าในร่างกายของฉันเลย โอ้ แสดงว่า3 เดือน คือกำหนดสมาธิแต่อยู่แต่กับ กายของตนเท่านั้น ที่ทำได้นี้ก็เรียกว่าเป็นอริยบุคคลแล้ว คือไม่มีความคิดฟุ้งซ่านไปในทางอื่นเลย เมื่อท่านพูดจบเนี่ย เสียงแซ่ซ้องสาธุการก็ดังขึ้นพร้อมกันสาธุสาธุโอ้ท่านก็รับ ใต้เท้าทำสิ่งที่ใครทำได้ยาก ธรรมารมณ์ชนิดนี้ควรเสพ นะ นี่ที่กล่าวมาเนี่ย มาในอรรถกถาสกปนสูตรนะท่านผู้ฟัง เราจะสังเกตได้ชัดเจนว่าอารมณ์อย่างไรควรหลบหนี อย่างไรควรเสพคบ การอบรมอินทรีย์ในพุทธศาสนานั้นสรุปได้ว่า ถ้าเป็นอารมณ์ที่เกื้อกูลแก่การกุศล ควรเสพอารมณ์นั้น ถ้าเป็นไปเพื่ออกุศลควรหนีหรือควรสำรวม ไม่ให้ยินดียินร้ายอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งสองวิธีนี้จะสำเร็จได้ก็ด้วยความมีสติรู้ตัวทั่วทันอยู่เสมอ ถ้าเราสามารถที่จะทำให้อารมณ์ที่เป็นข้าศึกนั้น เป็นนิมิต ก็ ควรจะฝึกการข่มอินทรีย์ไว้อยู่ในอำนาจ เรื่องนี้พระพุทธโฆษาจารย์ ท่านก็ได้ยกตัวอย่าง ที่กล่าวถึงพระมหาติสสเถระในคัมภีร์วิสุทธิมรรคว่า ท่านมหาติสสะเดินสวนทางกับหญิงรูปงาม และประดับเครื่องประดับที่สวยงาม ขณะออกบิณฑบาตนะตอนนั้น ท่านออกบิณฑบาตแล้วเจอหญิงงาม หญิงคนนั้นเห็นท่าน แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นนึกตลกขึ้นมานะท่านน่าจะศีรษะโล้นหรือว่า แปลกๆมั้ง บางทีผู้หญิงไม่ค่อยเห็นพระพอเห็นพระแล้วนึกตลกขึ้นมา นางก็เลยเห็นเป็นของน่าขบขันหัวเราะร่วนเลย พระท่านก็เลยสงสัยว่าเป็นเหตุสำคัญอะไร จึงเหลือบไปดู พอเหลือบไปดูก็เห็นฟันซี่ฟันของผู้หญิงคนนั้น แต่สัญญาของท่านนี่ฟื้นตัวไปถึงอสุภนิมิต อสุภนิมิตคือพิจารณาว่าไม่งาม ร่างหญิงนั้นจึงกลายเป็นร่างกระดูกไปทั้งร่าง ท่านได้บรรลุพระอรหัตผลในขณะนั้นนั่นเอง เห็นผู้หญิงสวยเป็นร่างกระดูก ท่านเดินต่อไปสวนทางกับสามีของหญิงที่เขาตามหา สามีของผู้หญิงคนนั้นถามท่านว่า เห็นผู้หญิงเดินมาทางนี้บ้างหรือเปล่าครับ พระเถระท่านตอบว่า คือท่านตอบไปตามความเป็นจริงญาติโยมท่านตอบไปตามความเป็นจริงว่า ไม่เห็นเลย เห็นแต่ร่างกระดูกเคลื่อนไหวไปตามทาง แต่ว่าไม่ได้เห็นหรือว่าไม่รู้ว่าหญิงหรือชาย นี่ ท่านตอบไปตรงๆงั้นนะ นี่คือเรื่องราวที่ ปรากฏในคัมภีร์วิสุทธิมรรค เหตุที่เห็นกระดูกฟันของหญิงนั้นก็เพราะพระเถระนี่ได้ระลึกถึงอสุภนิมิต ร่างกระดูกที่เคยฝึกไว้จน เป็นอำนาจสัญญาในอดีต ขณะยืนอยู่ณที่นั้นเอง ก็ได้บรรลุพระอรหันต์ เป็นพระอรหันต์ นี่คือเรื่องราวที่ ยกพอเป็นตัวอย่างได้ว่า ดีอาจกลายเป็นร้ายก็ได้ ร้ายอาจกลายเป็นดีก็ได้ได้ทั้งกัน แต่แล้วผู้นั้นจะมีการสำรวมอินทรีย์ไว้ได้หรือไม่นั่นเอง นี่คือ เรื่องที่ เรากำหนดพิจารณา ธรรมะอื่นๆในการสำรวมอินทรีย์เนี่ย พระพุทธโฆษาจารย์ก็กล่าวไว้อีกในปาติโมกขสังวร ในปาติโมกขสังวรว่า บางครั้งก็สำเร็จได้ด้วยศรัทธา อินทรีย์สังวรก็สำเร็จได้ด้วยสติ จะอธิบายว่าเมื่อสติเป็นเหมือนนายประตู อยู่ประจำที่ มีทวารคือตา โทษทั้งหลายมีอวิชชาเป็นต้นย่อมไม่ได้ช่องที่จะเกิด แต่ถ้าขาดสติ ช่องแห่งอกุศลเหล่านั้นก็เกิดขึ้น เรื่องราว ส่วนพระพุทธองค์เองตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย เมื่อหิริและโอตตัปปะไม่มี อินทรียสังวรของผู้นั้นก็ชื่อว่าถึงพร้อมด้วยอุปนิสัย ภิกษุทั้งหลาย เมื่อหิริและโอตตัปปะมีอยู่ อินทรียสังวรของผู้นั้นก็ชื่อว่าถึงพร้อมด้วยอุปนิสัย อธิบายว่าความเกลียดบาปและกลัวบาปมีอยู่ในใจของผู้ใด เมื่อผู้นั้นกระทบอารมณ์มีรูปเป็นต้น ก็จะเป็นผู้สำรวมตนได้เพราะอำนาจอิริและโอตตัปปะ เป็นธรรมชาติฝ่ายสูงอยู่ประจำในใจ และการที่ท่านกล่าวไว้ในบางแห่งว่าการสำรวมอินทรีย์นี่มีได้เพราะสติ ก็ไม่ขัดกันเลย เพราะเป็นคนละตอนกับ การทำหน้าที่ เช่นสติระลึกได้ทันท่วงทีอิริและโอตตัปปะก็บังคับซ้ำให้ดำเนินตามไปในเรื่องนั้นๆในทางที่ถูกต้องถูกทำเป็นแท้เลย หากว่าเราขาดอิริโอตตัปปะญาติโยม คือไม่มีความละอายหรือว่าไม่มีความเกรงกลัวบาป แม้เราจะระลึกได้ ก็อาจจะดำเนินไปในฝ่ายผิดก็ได้นะ เพราะว่าอะไร เพราะจิตใจเราไม่กลัวบาป นะเนี่ยถึงแม้เราระลึกได้ แต่เราไม่กลัวบาปมันก็ยังทำผิดได้ เหมือนเราจะ เห็นของมีค่าของคนอื่นวางไว้ เราระลึกได้ว่าโอ้ ถ้าเอาของที่เขาไม่ได้ให้หรือขโมยของคนอื่นมันเป็นไม่ดีเป็นบาป เรามีแต่สติระลึกได้แต่ไม่มีอิริโอตตัปปะเราก็ยังทำบาปได้อยู่ เพราะเหตุฉะนั้น จึงมีพุทธภาษิตในที่อื่น ซึ่งกล่าวถึงธรรมที่จะช่วยสำรวมอินทรีย์ว่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวอินทรียสังวรว่าเป็นธรรมมีอาหารไม่ใช่ไม่มีอาหาร อะไรคืออาหารของอินทรียสังวร คำตอบก็คือสติและสัมปชัญญะ อธิบายว่าสติเป็นการระลึกได้ทันท่วงที สัมปชัญญะคือการควบคุมความระลึกได้นั้นให้เป็นไปอย่างสม่ำเสมอ คือรู้สึกตัวอยู่เสมอ เนี่ย เป็นอาหารคือการ ไปบำรุงหล่อเลี้ยงอินทรีย์ให้อยู่ได้ เนี่ยถ้าเราขาดอาหาร ในข้อนี้ สติสัมปชัญญะก็ เลิกล้มไป เหมือนกับอะไร ก็เหมือนกับคนที่ขาดสารอาหารนะญาติโยมเคยดูสารคดีใช่ไหม ประเทศ เอธิโอเปียหรือเคนยาอะไรพวกนั้น ที่เด็ก เด็กตัวผอมๆขาดสารอาหาร บางคนก็ ถึงกับเสียชีวิตก็มีร่างกายขันมันตั้งอยู่ไม่ได้ เพราะขาดสารอาหารในทางจิตก็เหมือนกัน หากเราไม่มีสติสัมปชัญญะเนี่ย การสำรวมอินทรีย์มันก็ไม่มีอาหารหล่อเลี้ยง ต่อไปจะกล่าวถึงอานิสงส์ของการสำรวมอินทรีย์บ้างท่านผู้ฟัง ยกตัวอย่างพระอุปเสนวังคตบุตรกล่าวว่า ผู้บำเพ็ญพรตทำเครื่องมุงเครื่องบังให้แก่ใจด้วยศีลสังวร เป็นผู้มีใจอันกิเลสไม่เปียกได้แล้ว เธอย่อมหลุดพ้นจากภัย กล่าวคือความทุกข์ อธิบายว่าเราควรเข้าใจในที่นี้นะ ว่าท่านหมายถึงเมื่ออินทรีย์สังวรบริบูรณ์เต็มที่ การเกิดธรรมสิ่งอื่นธรรมะข้ออื่นเป็นลำดับ จนถึงวิมุตติ ก็ หมายถึงว่าสิ้นทุกข์ได้ ในที่นี้ก็ อินทรีย์นี่มีความสำคัญ พระพุทธเจ้าเองก็ตรัสไว้ว่าจิตของผู้ใดตั้งมั่นไม่หวั่นไหวเหมือนแท่งศิลา ไม่กำหนัดในสิ่งที่ยั่วกำหนัด ไม่ขัดเคืองในสิ่งที่ยั่วความขัดเคือง ความทุกข์จะมาถูกต้อง คนผู้อบรมจิตได้อย่างไรเล่า นะ นี่พระพุทธเจ้าบอกว่า ถ้าจิตของเราไม่หวั่นไหวนะ เหมือนแท่งศิลานะ ไม่ว่าจะเรื่องที่มายั่วยวนหรือเรื่องที่ทำให้โกรธขัดให้โกรธเคืองขัดใจมันก็ ทำอะไรไม่ได้ เพราะมีความมั่นคงในทางจิต ฉะนั้นทวารทั้งหลายคือตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ภิกษุใดรักษาดีแล้ว เธอก็จะเป็นผู้รู้ประมาณในอาหาร สำรวมดีแล้วในอินทรีย์ทั้งหลาย ประสบสุขทั้งทางกายและทางใจ เธอเป็นผู้มีร่างกายอันไฟทุกข์และไฟกิเลสไม่ได้ คืออยู่สบายทั้งกลางวันและกลางคืน อยู่เป็นสุขตลอด ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าวิชชาและวิมุตติเป็นธรรมมีอาหาร ไม่ใช่ไม่มีอาหาร อะไรเล่าเป็นอาหาร คำตอบก็คือโพชฌงค์เจ็ด เรากล่าวว่าโพชฌงค์เจ็ดมีธรรมเป็นอาหาร ไม่ใช่ไม่มีอาหาร อะไรเล่าเป็นอาหารของโพชฌงค์เจ็ด คำตอบก็คือสติปัฏฐานสี่ เรากล่าวว่าสติปัฏฐานสี่ เป็นธรรมมีอาหารไม่ใช่ไม่มีอาหาร อะไรเล่าเป็นอาหาร คำตอบก็คือสุจริตสาม เรากล่าวว่าสุจริตสามเป็นธรรมมีอาหาร ไม่ใช่ไม่มีอาหาร อะไรเล่าเป็นอาหาร คำตอบก็คืออินทรียสังวร นี่ตรงนี้สำคัญมากท่านผู้ฟัง กำหนดจดจำให้ดีนะ อาตมาจะพูดย้ำอีกครั้งนะ คือ พระพุทธเจ้าตรัสว่าวิชชาและวิมุตติเนี่ย สิ่งที่เป็นความรู้เพื่อดับทุกข์ มีอาหารคือโพชฌงค์เจ็ด โพชฌงค์เจ็ดโพชฌงค์เจ็ดอะไรบ้างเดี๋ยว ญาติโยมก็ บางท่านก็จำได้นะบางท่านก็จำไม่ได้ แต่เดี๋ยวค่อยอธิบายในโอกาสต่อไปเพราะว่าเคยอธิบายมาแล้ว แล้วโพชฌงค์7ก็มีสติปัฏฐาน4ญาติโยมจำได้นะสติปัฏฐาน4กายเวทนาจิตธรรมเนี่ย อาหารของสติปัฏฐาน4ก็คือสุจริต3กายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต แล้วสุจริต3มีอาหารก็คืออินทรียสังวร นี่เห็นไหม พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมะเนี่ยมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงสอดคล้องกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นขอให้เชื่อในพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า แล้วเราจะได้รับประโยชน์อย่างมากเลยจากการฟังธรรมะ ทุกๆครั้ง ภิกษุทั้งหลายเมื่อการคบเสพกับคนดี บริบูรณ์เต็มที่แล้ว การฟังสัทธรรมก็เต็มที่ เมื่อการฟังสัทธรรมเต็มที่แล้วศรัทธาก็เต็มที่ เมื่อศรัทธาเต็มที่แล้ว โยนิโสมนสิการก็เต็มที่ เมื่อโยนิโสมนสิการเต็มที่แล้ว สติสัมปชัญญะก็เต็มที่ เมื่อสติสัมปชัญญะเต็มที่อินทรียสังวรก็เต็มที่ เมื่ออินทรียสังวรเต็มที่แล้ว สุจริตสามก็เต็มที่ เมื่อสุจริตสามเต็มที่ สติปัฏฐานสี่ก็เต็มที่ เมื่อสติปัฏฐานสี่เต็มที่โพชฌงค์เจ็ดก็เต็มที่ เมื่อโพชฌงค์เจ็ดเต็มที่แล้ววิชาและวิมุตติก็เต็มที่ อาหารแห่งวิชาและวิมุตตินี้ ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้เต็มรอบได้ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนเมื่อฝนเม็ดหยาบตกหนักบนยอดเขาไม่สางซา เมื่อฝนเม็ดหนักตกไม่สางซา น้ำนั้นไหลลงมาตามที่ลุ่ม ทำซอกเขาและแอ่งน้ำให้เต็ม แล้วก็ยังบึงน้อยใหญ่ให้เต็ม แล้วก็ยังแม่น้ำน้อยแม่น้ำใหญ่ให้เต็ม แม่น้ำใหญ่เต็มแล้วก็ทำมหาสมุทรให้เต็ม นี้ฉันใด ธรรมทั้งหลายก็ส่งกันเป็นลำดับแล้ว ทำวิชาและมุตให้เต็มฉันนั้น นี่ท่านผู้ฟัง เห็นไหมที่บอกว่า เชื่อมโยง สอดคล้องกัน เพราะอินทรียสังวร เป็นลำดับเป็นลำดับไป เป็นเรื่องที่ดีมากเลย นะแต่ว่า เรื่องราวก็ยังมีอีกเยอะเวลาก็มาถึงช่วงท้ายแล้ว ฉะนั้นการฟังธรรมนี่ ท่านได้ประโยชน์แน่นอนนะ แต่จะได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับอินทรีย์ความแก่กล้าในการฟังของท่าน นะ อาตมานี่ถือว่าได้ทำความดีในข้อที่ให้คนได้ฟังธรรม ครั้งหนึ่งเนี่ยไปบิณฑบาตที่บ้านศาลาเนน โยมยายคนหนึ่งโยมคุณยายชื่อลับ โยมยายลับนี่แกชอบฟังบทสวดมนต์ แต่ว่าเป็น MP3 อาตมาก็บอกว่าเนี่ยจัดรายการวิทยุอยู่ของสถานีวัดลานแซะ 88.5 และ 102 โยมยายเปิดฟังดูสิ โยมบอกว่า เปิดไม่เป็นอ่ะท่านเปิดให้หน่อย อาตมาก็ จูนคลื่นวิทยุไว้ให้ พอวันต่อมาเนี่ย โยมก็ขอบคุณใหญ่เลยว่าโอ้โชคดีจังได้ฟังแล้ว <laughs> แล้วก็ฟังทุกวัน เนี่ยเป็นประโยชน์นะโยมนะ ถึงแม้ว่าผู้ฟังบางท่านเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจเนื้อหาสาระเพราะมันบางทีก็เป็นวิชาการ แต่เวลาอธิบายให้เข้าใจง่าย โยมก็ได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ ในเรื่องที่เราเข้าใจนะ เพราะใจเรารู้ทุกเรื่องมันเป็นไปไม่ได้ ธรรมะของพระพุทธเจ้านี่มีมากมาย แต่ขอให้เราได้รู้เพียงบางส่วนหรือส่วนใดส่วนหนึ่ง แล้วได้รับประโยชน์จากส่วนนั้นนี่ก็ถือว่า คุ้มเกินคุ้มแล้วนะคุ้มมากๆแล้ว นะเป็นโอกาสดีแล้วที่เราได้รับประโยชน์ตรงนั้น นะเอาละวันนี้เวลาก็มาถึงช่วงท้าย ขอให้ท่านทั้งหลายนี่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง รอดพ้นปราศจากโรคโควิด นะให้รอดพ้นปราศจากโรคโควิด มีอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกประการ พบกันใหม่อีกครั้งวันพรุ่งนี้เจริญพร